เอาล่ะเพิ่นก็จะในว่าโลกไอ้โลกโลกกิ่งทำหมุนธรรมานุนเป็นกฎหมายขยายออกเป็นวักมีหกหลักการตั้งเสรีภาพลาเปลี่ยน แล้วว่าเสียงไอ้เสียงสานันบรรลัยป่าซาสนเศร้าไทยกานิยมสมพร ราษฎรชาวไทยให้มีใจสามัคคีฮักกันไว้ เด้อน้องพี่ชาวไทย มันปานอาบน้ำบนในคนที่ โอ้ ละรอ นวลนวล เสือว่ายกไอที่เนาะเป็นแต่3 ขวบขึ้น เอาล่ะนี่ละเด้อไม่ใช่เขาเอิ้นว่ามายุรีหน่อยบ้านอยู่บ่ระบือลูกของหมอลำลือวีรศักดิ์ขันแขกเจอจำเอาไว้สำหรับคนกับบ่น้อยบ่ใหญ่รูปร่างสังขารเลี้ยนลำบ่ทันนาง10 ปีเศษบ้านของนางนี่ก็อยู่ในเขตอำเภอบ่ระบือสารคามนะก็คือจังหวัดจำแน่เดี๋ยวนี้อยู่กับแม่ละผู้อุปถัมภ์ส่วนผู้แม่เราก็เป็นหมอลำพ่อก็เป็นหมอลำนำกันเดิงคู่ผู้เป็นพ่อเดี๋ยวนี้เพิ่นนี่บ่อยู่ดับเสียละไม่ชนจากไปบ่ทันโดละ10 ปีกว่ากลัวซื้อเสียงเพิ่นหลักก็ใกล้ดังทั่วละตัวตินดินไทยได้รับโลและสมัยจนนับบอกกูสำนักก็ยังอยู่ธุรกิจบาลาตั้งให้ไปโหดไปถึงจำเบาไว้แน่มาอยู่รีเด้อแม่จำให้ดีนี่ละว่าเสือไก่ติกะมันไล่ไก่พอดีฮอดโกก็ดีฮอดดอเสือแนวแต่ว่าเพิ่นนี่ไปคนละอันตั้งคนละตั้งมาสมพ่อตากะจังตาพ่อดังกะจะดังละมุเจ้ามาฟังมักยังไงบอกมากลำไม่เลยสิมากลำหอสุดบาดคำพี่กนาจารีบำดึงบำจองมากลำสันลำลองละพระเวสสันดรจบพอตัวสาบนจาโรกโนกาบเรื่องละพยังเขกกาสู่ต่อแล้วแต่ในทันปีนิตันแกในตาก่อนในตากอบตากอบกิษณาโซนอโซนอสิหามายาละมะโนลาสีตละตามก่อนว่าเตเจ้าลำก่อนเท่ากำกาดำตักละกะเตนโมคำเรื่องเท่าพี่น้อยลำจนมุนไม่ใจกาเปลือกกาเก่าในทันไทยในทันเล่าเก่าจากตีบจาดผู้เฒ่าสีถาดหรือเฒ่าเตมีอย่าแต่กาซ้ำดีทำยังบ่อยู่ถ้าไม่อยู่นี่ก็อยู่แต่กะเกสงสารว่าบ่ลำกะสิแปรนี้ท่านย่อมาย่อก็ย่อมาโอมานมากันแล้วขามาลำเมาใส่กะมาลำเมาใส่กา มันบ่แม่นธรรมดาเดี๋ยว ให้เสร็จเฮียเจ้าบาทซะก่อน บัดนาหมอลำไฟไส้จะไหนมาเกียงคอนลอนแถแม่เอ้ย บัดนาหมอลำไฟยิ่งเบิ่งมาละเหลี่ยมอยู่มองมองอยู่วันนี้แม่ หน่อยๆจะไหนมานำหลายแต่พะนะแม่ตั้งบ่อระบือมันเป็นจังซี่แล้วมันมีบ่อเกียเนาะอ่ะอันนี้แม่นบอกบ้านอยู่อูนอนหาลำบอดีบอดีสิลำบ่สากมองไปนุนกะงอนได้บ่องใดบ้านไก่บ้านอยู่อูนอนบ้านฟังใสเฮบ้านแพใสบือบ้านพื้อป่าอ้อมบ้านตอมผาเหี่ยวโลสาลามายุรีเกิดอยู่ไสเกิดอยู่บ้านห้องน้อยเกิดตำบลกำพีอำเภอบอระบือ ขนาดห้องน้อยมันยังน้ำไหลอยู่เด้แม่
ถ้าว่าเป็นแต่พยายามแต่บ้านห้องน้อย ง่ายซะเถอะ
คอยกันย้ายว่าสิย้ายอยู่ดอกว่าสิอยู่มาอยู่ตั้งอำเภอบ้านฝางไปแล้วมันจะเป็นตะน้ำไหล อำเภอบอระบือจังหวัดมหาสารคามเป็นลูกศิษย์ลูกหาเป็นลูกสาวหลาของคุณพ่อวิรศักดิ์กันแข็งคุณแม่กิ้งแก้วกันแข็งตลาดอำเภอบอระบือจังหวัดมหาสารคามอันนี้เป็นบ้านอยู่นอนพี่น้องอาญาติพี่น้องอยากสนอกสนใจอยากได้มาใส่กันใส่งานแต่ว่าไปฮอดบอระบือกะบือไปทั้งขอนแก่นกับทั้งอำเภอบ้านฝางบ้านป่าไว้นั่งตำบลป่าไว้นั่งอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นไปหาคุณธีรวัฒน์นี่ก็ได้ขั้นว่าบอระบือมันไกลเนาะแม่ตุ่มเนาะไปยามจักเทือไปละบ้านเก่าทั้งผุนปีละเทือติแม่ไปสองเทือแล้ว อายุอานามเดี๋ยวนี้30 ปีกำลังสิเข้า31 ปีลูกผัวฟัวขางมีแล้วไปมองนี่ผู้เบาสนอกสนใจนางคำข้างโยหันถาฟังมองนี่ละพะนะว่าอันนี้เบาความจริงบ่ได้ตัวเราคุณแม่อายุ24 25 ปีแต่งกันกับผู้ตะวายุกันได้2 ปียาเท่า ต่อจากนั้นเขากันว่าหมอลำนี่เอ้ยบ่ได้อยู่ได้เศร้าเป็นคนเต้นกินล่ำกินปัญญาแม่ตุ่มก็เลยป๋าสนอกแล้วว่ามาอยู่เลยเอ้ยเสือว่าข่อยสิกลับมาจากโรงเรียนบ่าย 3เจ้าก็หนีไปล่ำแล้วเสือว่าเจ้าเข้าบ้านมา2 โมงเช้าไปกันนี้ไปสอนเราก็เห็นกันจักเทียพนาพอลี่ก็เลยหนีจ้ะเลยเอากันบ่ได้ก็เลยเดี๋ยวนี้อยู่เป็นแม่ห่างสนอกห่างกระจางคือเก่าเนาะแม่เนาะ
ห้างจัก
ห่างมาบ่แม่นสิ4 ปีแล้วติ26 ปีเข้าป้าเต็ม25 27 28 29 30โอ้ย
เกิดแล้วเขาป่านั่นน่ะ
ยังก็ว่า
เขาคล้องทาสีงากันว่า
บ่ ป้าห่างมา4 ปีมันบ่ตันเบิดเลยเจ้
แต่ย้อนมันขับออกน้ำเฮียน้ำ เฮ้ยพาไปว่าไปทัวร์เลยเอาเป้าขึ้นอ่ะอันนี้รายงานตนรายงานโตสู้พ่อสู้แม่ญาติพี่น้องบ้านเฮาฟังบ่ให้ก่อของใจเอาล่ะพ่อจะได้แล้วจะได้ว่าสวัสดีพ่อแม่กับพี่น้องทั้งหลายที่ฉันขออภัยกับแห่งการลำฟอนมือนี้มาลำบ่เวทีฟอนเอวพี่น้องยืนไปแถวกาวตานังใส่ลายอย่าฟังข้าโอลำก่อนตั้งแต่สิจำฉันก็กราบประนมก่อนเด้อแม่เด้อขอเพียงวันวันท่าทานพระสงฆ์องค์เจ้า หลวงพ่อปู หลวงพ่อเต่าสามาเล่นหน่อยดงต่อตาสมผู้ต่อตารารุ่นเกิดนานอีกก็บอกว่าบ้านผู้เขาวัดบางธรรมะเด้อแม่แง่สีแม่แง่ดีแม่แง่ดำผู้บ่มีคนหล่นเพื่อกระโดดกระนั้นลำไหลปีจนว่าแก่ผู้เป็นพ่อแม่บ้านหลานหน่อยได้กราบทูลพ่อกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้พนังอยู่พูนโปกองทองที่ผู้ใหญ่บ้านกะดีกับพ่อโคลาพ่อโลไปใหญ่แก่นหลังสาลักวัดโมบะพระเพชรปานตามบนป่ารมเมื่อถูกคนกราบต้นวันไหลกราบเจ้านายผู้เป็นวันหน้าบังคมสติระผู้มีอำนาจกะได้มาบ้านซอยงานหน้าที่เพิ่นต่อต้านกำจากตะวันลงสุขพกหัวใจประชาชนในเจ้าเย็นเมืองบานให้ทหารพวกมันมายามบ้านทรงเงินในปีเจ้าก็สะว่าดีก็พี่นั่นได้กระดาวแย่งใส่คอไปทางไหนก็พี่นั่นปกสาวซอยเป็นคู่เป้ากลับไปกะได้เป็นเมียสารกองนอนอารมณ์ก่อนต่อต้านเพราะว่าจะศึกษาใหญ่ผู้รับซอยศาสตร์ไทยอยากจะเล่นเก้าหน้าสูงมาตาลไปเรียนไปให้เบิร์ดในเปลี่ยนละไปผู้ซอยพ่อบ่มีเงินเดือนในได้เลื่อนตำแหน่งโยตะว่ามาตกแห่งตะว่ามาตกแห่งพ่อประดับโกช่วยไม่ใหญ่หงเครื่องไปให้เบิร์ดให้เกียงเขาเก่งให้มีเงินหลายไปอาตีอาหมวยเอื้อมซิมอามานักศึกษามีความรู้ก็ม3ม4ม6 7 8นั่นละส่งตาละไปเรียนขอโทษเด้อโมเปื่อนอย่าใส่เป้าเตเตือนอย่าใส่เอิดมาลาพ่อแม่ข้าปากโปกระดมกล้วยมุงก่อเมื่อนี้ไรผู้ปอบูดใหญ่ไปคนหลายยืนหลายอยู่บนเวทีกาดจะได้ไม่ให้ลำเขินไหมก็ยังบ่ตานอนก่อนเดี๋ยวพอท่านปล่อยโอสก้อยครูเพื่อนกันลองเรื่องลำยันละสบาปากปามาฟังก่อนนะคุณขาอภัยสันไหลไหลปวดเย้าความรู้ก็เสียเอาความรู้ฝึกฝนมาไม่ใหม่ความรู้ฝึกฝนมาไม่ใหม่หาสะบองมันบ่ให้ก่อนละบ่เคยบาอามาผิดพลาดฟังเขินเกินขาดก่อนให้รอฟังไปก่อนอ่านฟังก่อนไปก่อนในเวลาแม่จะไหนกาสิจอละก่อนเขาใส่กันเอาให้มาละปันแน่กันนะน้องพ่อตาจาการติดข้านั่นทับมันดามาลำดอกมีอยู่ในดอกกับภาษาเทอีหยังฟังเด้อพอฟังเด้อแม่ฟังเบิ่นกันเลยละซ้ำพังแกสะบางก่อนบดีแล้วที่ก็ลอยน้ำลองนี่ก็ลอยน้ำลองนี่ เด็กมาพ่อปันนี่สิ้นละไปคุณธีรวัฒน์ชินละไป ชินกับการย่อใส่เราไปสันนิษฐ์อีแม่เจ้าภาพก็พอเจ้าภาพเราไปจางไม่ได้เอาตะละเม็ดไปแทกใส่กันปะนะแม่เอ้ยพ่อเอ้ย
สิ้นหอดการย่อสิ้นหอดกิน
เด็กมากเด็กมากกว่านี้มันสิเปลี่ยนกินได้ต้องเดี๋ยวนี้ต้องสิ้นกินไว้สักวันไว้นะ
ได้ยินเปลี่ยนบ่เปลี่ยนกันสร้างมาว่ากินมันนี่มันเป็นกินอมตะ
มาตรฐานไว้ซะก่อน <laughs> เอาพอจะนาแล้วยกที่สองต่อล่องกันก็มาแล้วก่อนเดินก่อนไก่ก่อนสิไปนามาหลังมือเสนวอันน้อยๆของโลสาลามาโยรีมาเมื่อนี้มาขอกราบนมัสการผ่านไปยังท่านพระเดชพระคุณท่านหลวงปู่หรือว่าท่านหลวงพ่อหลวงพี่หลวงตาหลวงเนรพวกเพิ่นเป็นประมุขประธานทั้งไฟสงฆ์ต่อล่องลงมาบ่ว่าสิเป็นท่านคุณพ่อกำนันพ่อผู้ใหญ่บ้านพ่อผู้สวยตลอดด้วยท่านสอบตพ่อทายกตายิกาญาติโกโหติกาทั้งคณะเจ้าภาพของเฮาคุณพ่อคุณแม่ผู้เพิ่นได้สร้างน้ำทำบุญกันมาเมื่อนี้ขอกราบขอไหว้ไว้สะก่อนเด้อแม่เด้อญาติพี่น้องเดินทางมาจากไลมองไลบอลพี่น้องอำเภอหนองบัวแดงแน่มั่นจาคีรีแน่เนาะชัยภูมิขอนแก่นแน่จากไหลมองไหลบอลลูกเต่าบ่สามารถรับรู้ได้เบิดว่าสันทออาเพราะฉะนั้นแล้วมาเมื่อนี้ถือว่ามารวมกันรวมงานทั้งคณะเจ้าภาพของเฮาเมื่อนี้เขาอกเข้าใจกันได้แล้วจังไหนมีลูกมีเต่าหมอลองหมอลำทั้งสองมาเสพสองฉลองงานเพิ่นก็จังไหนว่าการไหวนี่ไหวเพื่ออย่างว่าติพี่น้องไหวเพื่อพิษเพื่อพลาดหาบางเทื่อบางที่บางวักบางตอนลูกเต่าหมอลองหมอลำทั้งสองนี่อาเซลำบ่ไปรอสะรอโอเป็นหยังจังมาบ่ไปรอสะรอโอกอบว่าการลองการลำมือนี่เอาเองในนนบ่ได้ก็ถือคามันดีมาโยรีกับที่ระวัดก็ดีมาอยู่พี่น้องอันถือคามันสัวลูกเต่าทั้งสองก็เคยสัวมาอยู่หาใส่บ่มีดอกไอ้ซ้ำข่อยกับเจ้าเนี่ยพนาวาหมอลำในสารคามขอนแก่นเนี่ย มีแต่ดีกว่านี้กับขี้ไล่กว่านี้ล่ะคุณแม่ พ่อกระเทินนี่บ่มีดอกปานาวาอะเพราะฉะนั้นแล้วการหลอกการล่ำไหลอันไหลอย่างเพิ่นก็จังไหนว่าปรึกษาการลองการล่ำจักหน่อยสักก่อนว่าเฮาสองคนมื้อนี้สิล่ำไปจังไหนเนี่ยหรือสิล่ำจดแก่แปรเข้าว่าใส่ก่อนคันบ่สอนบ่เห็นบ่อนดอกมาครับคันบ่อยากพากันกาบ่เห็นบ่อนมันไกล อันสิเฉยเฉยไว้คือโลกเอ้ยเป็นพ่อยานผู้อื่นมาพบพ่อเล่าเลยตัว ให้พอ เอา เพิ่นว่าทวงทวงนี้บ่แม่นทวงอย่างอื่นอย่างไกลแม่มวยเอ้ยให้ลูกให้เต้าเว้าต่างเศร้าเมียซะก่อนเนาะแม่มวยเนาะทวงการลองการล่ำว่าเฮาล่ำมื้อนี้คอยเป็นคอยไปคอยเต็มคอยเติมหมอแค้นให้แม่ไปแลกเงิน50ซะเด้อสะก่อนพอนะ <laughs> คอยเต็มคอยเติมใส่กันคือจังเจ้าว่าล่ะมาโยรีสีดีไปผู้เดียวก็ดีบ่ได้คุณธีรวัฒน์สีดีไปผู้เดียวก็ดีบ่ได้เพราะฉะนั้นแล้วคอยเต็มคอยเติมใส่กันล่ำบ่ดีบ่มีโจทย์บ่มีแก่บ่มีแต่บ่มีถามคุณแม่หน้าคอยคอยกะสิสาวหน้าเจ้าเจ้ากะสาวเด้อคุณธีรวัฒน์เด้อเรียนมาคนละคู่คนละบาพานาวะอะการร้องการล่ำไหลอันไหลอ่างคันสิล่ำให้ผู้เฒ่าฟังก็เป็นอีกจังหนึ่งล่ำให้เด็กน้อยฟังก็เป็นอีกจังหนึ่งบ่แม่นตากล้องข่อยนอนหลับแล้วติ ล่ำให้เด็กน้อยฟังก็เป็นอีกจังหนึ่งล่ำให้ผู้แสผู้สาวผู้บ่าวผู้แป้วฟังเบาพื้นยุดไตห่มบักขามนี่ล้มพัดตึงเอาผัวไปเผาเอาผัวไปเทินฟังได้ยังคืนแต่ว่าแม่ยานางอยู่กับทางพูน เบิ่งส่งแล้วก็สิมีแต่ผู้สาวฝรั่งเนาะต้องบาปบุญคุณโทษสิ่งที่เป็นประโยชน์ฮะ
ต้องหัวงอก
เฮ้ยกว่ากับว่าแม่นกูผู้สาวฝรั่งดีจังเนาะไม่แต่เฮ้ยสายตาสั้นเนาะอะเพราะฉะนั้นแล้วบาปบุญคุณโทษสิ่งที่เป็นประโยชน์และบ่เป็นประโยชน์ก็ให้มีพะนะว่าการร้องการล่ำคอยเตรียมคอยเติมใส่กันเอาล่ะเพราะฉะนั้นแล้วเพิ่นก็จังได้ว่าเอาล่ะขั้นสิเว้าเพิ่นแข่งในจบทุกภาษาล่ำขาเป็นโกลาแก้วป้วนย้อนแขกไปล่ำใส่ก็แตกว่าเกตปัญญาโดดบ่มีแนวขาขาโตกโบกหล่นไปล่ำใส่คนบนเกิดออดเกิดหาเห็นละตะไปจางมาทำงานนั่นอีกลำอะไรบ่ลีกระเถือยังมีมาลามสามเวทีบ้านเดียวสิบเราการทางลำกับบ่ใจก็ละเก้าไม่เยี่ยมเลยไปไม่ในสิลำกันแนวไหนเราก็โจดโนเต็มเบ็ดละตะเลศาสตร์แยบเยยยกทกมาลำเลยให้ผ้าสักบาทวงทรงทาเอาแนวไหนกะบอว่าโจดแก่แพ้ผ่านรับรองว่าทำตามในหมดตลอดบ่อยากเบาอยากขอดเกี่ยวกับอ้อมน้ำป่าไปด่านกันน้ำแข็งก่อละแข็งกาบนางบานทรงสุภาพเร็วเตเบมือนี่ละหมอลำเลือเสือแสงใต้ฟ้าปาดมาโหลดบ่ว่าสิมาแข็งแนวไหนปะว่าศาสตร์ของไทยเลยสิเอาเมืองนอกพี่แนวไหนใครอยู่กระตูมาสิงบ่ต้องอยากว่าต้องเก่งแข่งก่อนสอนบ้านการทางลำกับไม่มีหลายชาติได้โหลดบูตอนป่าเป็นทั้งหมู่ลำก่อนได้บอกเสือมาเลิกซึ่งลำให้เด็กน้อยฟังต้องลำก่อนแบบหนึ่งในแผนกอบรมเก่าละสมัยสังคมเสื่อมสายกใหม่ลำใหม่พวกกับผู้ใหญ่คนเฒ่าคนโทลำก่อนนะก่อนบูก่อนบูละก่อนบาปอธิบายใหญ่ศาสตร์ก่อนศิลป์ก่อนตั้งอธิบายเหตุการณ์ในมอสมาลากเลงตาถกมาชี้แจงเหตุบ้านการเมืองไอทิดไอเสียงฟังหนูรู้ทราบรู้จะนอมจากกาบจากกาพ่อแม่ก้องโตไว้ว่าจากคนนอกคนนางคนนาคนนี้นะมาพาทามากเลอจนเหลือผู้อยู่ใต้ละกับผู้อยู่เหนือกำแก่แป้ของตะเวนตกตะเวนออกสู่ตามตามขาวให้รู้จักคุณละก็คนลงคนตาสาลาตะยายมาเหตุผัวของเมียให้รู้ใต้รู้เหนือเหตุของญาติน้ำให้พวกนาป่าผสมหมูสูงตั้งสติจากอยู่กระบำเปียบานเทียงมากระจ้างเขาแล้วกระนำมาเป็นหมอยาเรืออยามาลำใส่ก็กระไทยพิลใส่แจงกะสิโตใส่แข่งกันเทจริงๆแล้วมีหลักอ้างอย่างเงี้ยสมหลักดักตู้ผู้ล่างคนหนาดงูเอามากเหลือเกินก็กระบอกสันใส่กระทำเลยพ่อไงอันละเสมาลำใส่กองกองพินซ้อฉันนี่เห็นละแต่หมอลำขอตาเห็นละตอนนั้นก็เสียจะสันดีกว่าเขาลำผักขบูแนะนำถึงมีคุณค่ามันละกระจังส่งตาตอบเลยสวยดีฟังเด้อไอละสิเปิดพิธีกันลำครั้งแรกเป็นละปฐมมาแหกลำให้เด็กฟังว่าเด็กเอ้ยเด็กโน่มาเด็กเอ้ยเด็กโน่ เด็กโน่ ก็มีอยู่ผู้เดียวหนึ่งละขอเสียงเด็กน้อยนะคะเด็กน้อย หลายอยู่ตัวเด็กไส้กับเด็กหญิง มาเด็กเอ้ยเด็กหน่อยความรู้ละอย่าละเอียดมาเร็วศึกษาเมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชาเป็นเครื่องหาเลี้ยงจิตสละตนในบาทโยชน์สัตภการเรียนจงภาคเพียรไปถึงจะเกิดพ้นถึงลำบากตากดำกาจะทนลำก็เกิดไปก่อนควันบากยันหนุ่ยนี่ลาเด้อน้องลาตั้งต่อการเรียนพายายามภาคเป็นละไปเด้อบักลาเด็กมือนี่คือผู้ใหญ่มือหนักตั้งต่ออดทนนะไปอยู่ใส่ต่อกะบากเพียรแก่นนานการนานแล้วนานนาผู้ลำลำนี่ลำลำนี่ผู้ลำมีอะไรด่าละมันลำเมาลำสับผู้ลำเลียงลำเลียงลำเลียงลำนานเด้อลำเซ็งเกินหน้าบานป่าปละลำต้นลำสู่ลำเบือนลำมูอันลำขืนเป็นลำคู่เก๊กกินลำพาลำกาบอกกะเลอลำกาเบลลำกาเบอลำเสยเป็นเอิดลำนานเดิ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 นเงียบเล่นถึงเดินไปกองหรือของลำมาดมองเดินแม่นตามเขาสักการะเจ้านำลำเดินแม่บาดเอาวาดนำมาเห็นโยละแกงกวยละพ่อตัวพ่อตัวพ่อตัวแล้วตายพ่อตัวแล้วตายละพ่อตัวแล้วตายพ่อตัวแล้วตายพญายยังตามนางไตแล้วตะกะยยังทำทางลำเด้อแม่บาดไล่บงลามบงลางบงเปลวดังนิ้วจะมาเปลวเลยไปกระบงปังบงปาลำเด้อแม่บาดตั้งสิกไม่กะลำไม่โซเดียวลำมาแก้วเด้อเป็นไม้คันผู้สั้นนั่นเป็นเพ่งวันได้ยินวอดก็เป็นวันให้ วันให้ดังก้องกอมกันขอบอาทิตย์เดินมุนนั่นพวกโมนาเกิดแต่สงครามลำเด้อแม่บาดพามไผ่ถุงไผ่ถุงอาบรอพงไม่ลำนางเลวบาดสีต้นไห้สีต้นไห้น้ำน้ำมโนราชบัตตะกันหน่อยพาน้องเกโตลำมาดโขกะเป็นโลไห้โลไห้น้ำนางมาคาโลไห้น้ำนางมาคาลาปะกาเป็นก่อน ลำต่างลมปัง เอายกสองต่อรองกันเข้ามา ปรึกษาการหลอกการลำเนาะคุณธีรวัฒน์เนาะคันล่ำซื่อๆบ่มียอดบ่มีฟอนกับบ่เป็นตะเบิง คันล่ำใส่ตรงใส่แค่นี้แม่ละก็คิดว่าเอาดนตรีใส่น้ำในหลาจะเกิดว่าหมอลำกรอนประยุกต์พะนะว่าอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเบ่งภาคเบ่งส่วนเนาะลูกเต่ามีสองปากสวเหตุใดมันถูกอกถูกใจคุณพ่อคุณแม่เป็นสิบเป็นเศร้าบ่สามารถที่สิเฮ็ดได้ ขอบพระคุณค่ะ เอาเงินมาให้แล้วก็ฟ้อนน้ำนองสกอนเด้อใหญ่เด้อขอบพระคุณค่ะอายุมันปันยืนร่ำร่ำรวยรวยเด้อใหญ่เด้อ ฮะฮะฮะ เอาละฮะนี่ผู้กันลำนี่กันลำนี่เป็นกอบลงโลกกันลำนี่เป็นกอบลงโลกผู้ใดอูปาลูกเบาลูกเบาคนนักจังดีละผู้กันลำในบาทีดีที่สัวกันลำในบาทีดีที่สัวลำน้องตัวกะเม็ดบ่ได้บ่ได้มีแต่คนละบ้านจังเนื้อมักก่อนหอกะเป็นก่อนก็ละก่อนหยาบลาโอกโศกาปกระเม็นละตายอาอายเอ่ยไหลแนวนี้มักดีดีกะเป็นลำเกี่ยว ลำเกี่ยวงามงามแก่บารอยลำเกี่ยวงามงามแก่บารอยไม่ใส่ซอยวันฉ่ำลำมองบ้านจางเนื้อมาตักแต่กระเรอเม่นถูกตาว่าโซนมาทำไรท้องวิพาทอันบาเตบ่จะเจอนักลองมาเขาแข่งกระบานจังเนื้อกระเวทจังตันเล็ดจังตาโตไลไทยสีดมาปะตายกะเป็นสังลายฟังไหวลำไม่เรื่องต่อไม่รับพยนัวสีไปบูสิไปโหกูบังบังอยากจะสุหามาตั้งลำเรื่องเมืองไหลการลำนี้จะเตะเรื่องไอ้ดีเรื่องให้เดี๋ยวจะฟังเอ็นถ้าเห็นเด็กกระเรื่องตีน้ำตีน้ำมาสักก็เป็นชั่วดีแต่ตัวก็ดีบ่ได้ดีบ่ได้ดีไปบ่ได้ดอกดีแต่โตก็ไม่เพิ่นบ่ยองบ่ยองสิดีแต่บ่จังได้ ก่อนสะก่อนนะแม่เด้อเอาเป็นพี่น้องบ้านไหนเนาะกำทั้งนั้นเนาะ สุดยอดคุณแม่สุดยอด เอาละฮะนี่บ้านสักหนึ่งบ้านสักหนึ่งแล้วก็เราลำไปเฮาลำไปกับปาตามันรั่วไอ้ลำใส่กระเรแม่นโยนโยนโยนนกกะโยนโยนตกโมงโยนนกกะโยนโยนตกโมแล้วมาโลกงงยังเอาเพียงเตะก่อน ขอบพระคุณค่ะอายุมันคนยืนนะแม่เด้อเอาหุ่นจะไหนมาคือแม่หมอลำผู้หญิงจะหันอย่ามาคือกันแท้ อะ วันซื้อนำกันตามเป็นลูกเป็นเต้าขอบคุณขอบคุณกำลังแรงอกแรงใจนะคะ ที่ให้มาโยรีปอบโดยคนที่ระวัดมือนี้เนาะ เอาละฮะนี่บ้า